ครับ เดี๋ยวเรามาเดินน้ำยากันอันนี้ครับ หลังจากเข้าแกนนะครับหลวงพ่อโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ เราจะมาพูดถึง อันนี้จะทำเหรียญเพชรนะครับก็เลยใช้ฝา 2.5 มิลเราจะมาพูดถึง ใบมีดที่ใช้เดินน้ำยางานเลนนะครับมีความหนาเท่าไหร่ ความจริงคำถามนี้เป็นคำถามที่ติดอันดับต้นๆเลยนะครับ ที่เพื่อนๆส่งข้อความมาถาม มีความสำคัญแค่ไหนใช่ไหมครับ มีความสำคัญมาก งานเลนนะครับ ไม่ควรให้ ใบมีด บางจนเกินไป ไม่ควรให้ใบมีดบางจนเกินไป บางไม่เกินกี่มิล ไม่เกิน 0.2 จะดีนะครับ สำหรับแนวทางของผมนะครับ ฟังให้ดีนะครับสำหรับแนวทางของผมคือ ใบมีด ที่บางเกินไปจะทำให้มวลน้ำยาบางเกินไป แล้วการยึดเกาะอาจจะขาดขาดเกินเกิน บางครั้งใบมีดที่บางเกินไปเดินจังหวะแรก อาจจะเห็นได้ว่าน้ำยาเต็มดี พอเราหนีบทิ้งไว้สัก5 นาที 10 นาทีจะเห็นว่ามีการเกิดกระด่างกระดอน น้ำยาขาดขาดเกินเกิน ต้องได้หาสีคงสีแคมมาอัดมาหนีบกันให้หนัก นั่นเกิดจากใบมีดบางเกินไปนะครับ แล้วจังหวะที่ฝาหรือแกน มีความโก่งคือไม่เรียบตึง ตอนเดินน้ำยาไปก็อาจจะดูดี พอน้ำยามันแห้งเซ็ตตัว มันจะเห็นผลนะครับนั่นก็คือใบมีดที่บางเกินไป สำหรับใบมีดที่เหมาะสมในการเดินงานเลนนะฮะกรณีงานเลนก่อนนะฮะ ผมจะใช้ความหนาที่ 0.4 มิล ในการหนุนบน กับหนุนล่าง 0.4 มิลนะครับ ในกรณีงานพวกนี้เนี่ยงานเลนทั่วไปเนี่ย แต่งานเลนที่เป็นการ เลี่ยมรูปถ่ายต่างๆ ผมจะใช้ 0.2 ก็คือตัวเนี้ยที่ผมชอบเดินให้ดู 0.2 มวลน้ำยามันบางแล้วก็ การเดินรูปถ่ายเนี่ย มันมีความเสี่ยงที่ น้ำยาจะเข้าแกนไปหารูปภาพถูกต้องไหมครับเราก็ควรที่จะเลือกใบมีดที่บางก็คือ 0.2 มิลตัวนี้ ในการเดินแต่เราก็หนีบให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามวลน้ำยามันมาน้อยนะครับ คราวนี้อย่างพวกนี้ งานเลนพวกนี้งานเลนใสทั่วไปเนี่ยผมก็เลือกใช้ 0.4 ทั้งนั้นแหละฮะ ก็ใบมีดที่เคยใช้ประจำลูกศิษย์เอาไปหมดแล้วหรอครับมาเรียนแล้วก็เอาไปด้วยขอหมดแล้วฮะ อันนี้ก็ไปยืมปังตอเมียนะครับมาปาด ผมไปเอามีดของแม่บ้านที่ทำกับข้าวสเตนเลสมาปาดปาดปาดแล้วก็มาเจีย วัดเวอร์เนียให้ได้ 0.4 หมดจริงฮะใบมีด พอดีหาซื้อสเปค 0.4 ไม่มีนะกำลังสั่งซื้ออยู่ตอนนี้ ก็เลยเอาปังตอเมียมาทำนะฮะ ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับหลังจากเราหนุน 0.4 ทั้ง 2 ใบนะครับเราก็ใช้ไอ้เจ้า 0.2 เนี่ยเป็นตัวเช็ค ตัวเช็ค ถ้ามันหนืดๆอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติกับการเข้าแกนหนา มันอาจจะมีโก่งบ้างอะไรบ้างเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นที่ฝาหรือที่แกน นะฮะ เราก็สามารถใช้เจ้าตัว 0.2 เนี่ย หนุนไว้ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นิดนึงใช่ไหมฮะอันนี้ 0.4 0.4 นี่ 0.2 เวลาเราเดินน้ำยามันจะพอดีเลยนะครับจะพอดีเลย เหมือนกับเรากดไว้อย่างนี้เลยนะครับหน้าที่มันนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเดินน้ำยาให้ดูนะครับ นี่นะหนุนบนหนุนล่างแล้วนะฮะโอเคนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเดินน้ำยากันเลยนะฮะอันนี้อาจจะมีบังนิดนึงนะ เราหัน ปากฉลามมาอย่างนี้นะครับอย่าชี้ มาหาพระเด้อนะครับ เดี๋ยวจังหวะ มันจะพุ่งน้ำยาพุ่งเข้าองค์พระนะครับได้หรือทำใหม่นะฮะ หันออกอย่างนี้นะครับแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าน้ำยาเรา มันเยอะนะครับ เราก็เอียงพระมหาเข็มก่อน นะครับแล้วก็เอียงกลับคืน ทั้งคู่ไปเถิดทั้งคู่นะครับบีบกระป๋องหน่อยบีบป๋องหน่อยเห็นไหมน้ำยาไปแล้วนะครับ น้ำยาไปแล้วนะครับบีบตูดป๋องหน่อยดันเห็นไหมฮะดันไปอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยไปนี่แหละเห็นไหมฮะ แล้วต่อไปเลยต่อเนื่องบีบไปเลย นะครับบีบไปเลยครับเห็นไหมฮะ ความจริงเท่านี้ก็พอนะฮะเพราะว่าแกนตัวนี้ มันเป็นแกนหนายังไงเราก็ต้องผ่าทิ้งอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวน้ำยาเต็มเราก็ต้องผ่าทิ้งอยู่แล้วโอเคแค่นี้ก็พอเห็นไหมครับ เรากดทิ้งไว้ บีบตรงนี้ไว้นะครับบีบไว้ดูนะดูนะ บีบไว้แล้วก็ ค่อยเอาใบมีดนี้ออก เติมเพิ่มมา นี้นะครับเติมเพิ่มนะฮะ ตัวนี้ออก เติมเพิ่ม ไป เพื่อความสวยงามของท่านผู้ชมนะฮะ เสร็จแล้วนะครับให้เราค่อยๆหนีบไปเลยนะฮะ ค่อยหนีบไป หนีบขวาหนีบซ้ายไป ขวาหนีบซ้ายไป ดันเข้ามาอย่างนี้นะฮะ ดันเข้ามาอันนี้ ออกเลยครับ นี้เติมเพิ่มก็ได้นะครับ นี่ป้าย โอเคสวยงาม สวยงามครับ ด้านล่าง เอาออกนะครับ เติมไปนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย โอเค นี่ เรียบร้อยครับ เก็บ ทุกสัดส่วน แล้วก็มาเดินฝาหลัง ครับผ่านไปแล้ว30นาทีนะครับ เราก็มาแกะนะครับแล้วก็เช็คดูด้านหน้าด้านข้างว่ามีผงพุทธคุณอะไรเข้าไปอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามีก็รีบเอาออกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเดินน้ำยากันนะครับ ครับ ประกบเข้าไป ฝาที่2ไม่ต้องหนุนเฉียงนะครับ ประกบไปแล้วก็วางไว้มีดได้เลย นี้ ถ้าผ้ามีความหนามากเราก็ใช้ตัวหนีบตัวใหญ่นะครับ นี้ ตัวใหญ่หนีบสะดวก แล้วก็เอาตัวนี้มาเช็ค ดูสิ เช็ค โอเค วางไว้เลยฮะ พร้อมแล้วแล้วก็ไปกันเลย ฟ้าครึมครึมฝนมันจะตก ฝนตกก็ไม่เกี่ยวนะครับ ผมใช้ วิธีมหาโหด ฝนตกผมก็เดินน้ำยาเลนได้นะครับ อ้อเดี๋ยววันหลังจะมาบอก เคล็ดลับพวกนั้นอีกนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ อันนี้ช่องว่าง ค่อนข้างมากไม่ต้องเสียบละเสียบได้เร็ว ไปเลยครับ บีบไปเลย ไหนอะมองด้านนี้ไม่เห็น ตรงนี้มองไม่เห็นนะครับ มองตรงนี้ไม่เห็นนะ อันนี้มันบังนะฮะ สักครู่นะครับ ได้แล้วนะครับได้จุดนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้มองไม่เห็นอ้อ ต้อนขึ้นมานะครับต้อนน้ำยาขึ้นมา ต้อนขึ้นมานะฮะ ต้อนน้ำยาขึ้นมานะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะฮะ นี่หนีไว้ก่อน ไม่ใช่หนีบบีบไว้ก่อน ตายแล้วลืมซูมกล้อง ลืมซูมกล้องขออภัยนะครับ เสร็จแล้วหนีบนะครับหนีบ ปล่อยมือเบาๆ ปล่อยมือเบาๆ ตอนนี้กล้องมันอยู่ตรงหน้าผมเลยนะครับ <laughs> อาจจะมองลำบากนิดนึงนะฮะ ผมน่ะมองลำบากนะครับ โอเคนะครับ มาถึงนี้ละ ครับ หนีบตรงนี้ไปอีกด้วยนะครับ หนีบ หนีบโดยรอบ หนีบล็อกไว้โดยรอบ เอาตัวหนีบตัวนี้ มาหนีบตรงนี้ หัน เข้ามาอย่างนี้หันใบมีดเนี่ย มีดอิโต้เมียเนี่ย หันมาอย่างนี้ เราอย่าเพิ่งเติมบิดทันทีทันใดนะครับเพื่อนๆ เก็บตรงนี้ก่อน ตอน ไหนฝึก control นะครับให้มาอยู่อย่างนี้ ลองดิมือใครนิ่งมาเห็นไหม ลืมซูมให้ดู ด้านล่างเรามาเก็บด้านล่างก่อนมาเอาออกเลยนะฮะมันเสร็จตัวแล้ว นี่ฮะ ด้านล่างเราเอาออกก่อนเลยครับ แล้วก็หนีบ โอเคสวยงามครับสองฝากฝั่งสวยงามครับ ด้านนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณครึ่งนาทีเงี้ย เรากด นิ้วโป้งลงหน่อยเดี๋ยวเราจะเติมให้เต็มเลย กดนิ้วโป้งกดฝาลงนิดนึง เติมให้เต็มเลย ปึ๊ด เรียบร้อย เรียบร้อยครับได้แล้วนะฮะ แล้วเราก็หนีบ จบนะครับแล้วก็ค่อยๆถอย ค่อยๆถอยเจ้าตัวใบมีดข้างบนเนี่ยออกมา เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาแต่ง หรือถ้าจะทำด่วนนะครับ4 ชั่วโมงซะนะครับ4 ชั่วโมงค่อยมาแต่งนะจะได้ดีๆหน่อยโอเคครับสวัสดีครับ